นี่นะคะ สังคมเป็นอะไรแล้วค่ะ ทำไมถึงไปสนับสนุนฆาตกรค่ะ ทำไมไม่มาสนับสนุนผู้เสียเส้นเสียเอ็นอย่างเราค่ะ เราเสียเส้นนะคะเนาะ เราเสียค่ะนะ ตุ๊กตาเราตุยค่ะนะ เห็นไหมคะ งงค่ะนะ เอาสมองส่วนไหนคิดคะ <laughs> โอ้ย ตายเลยครับพี่น้อง ไว้เขาไปเกิดไปซื้อมืดฟ้ามัวดินแล้วครับพี่น้อง FC บ่ทันถึงบัดนี้ครับ เงินเป็น 200,000 แล้วบัดนี้ เออ นะครับเนาะ แอดมินก็จดนำบ่ทันครับบัดนี้ อ๋อ พอบ่ซื้อบ่ทันก็พอฮ้องพอไห้แล้วครับพี่น้อง FC นะ เออ จักสิพ้อกันบ่พ้อกัน มันจักคือคู่กันบ่คู่กันบัดนี้ เออ ญาติกันอยู่บาดนี้ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย ตายแล้ว นะครับเนาะ แอดมินก็ โอ้ย นะครับ ซื้อก็ไหลลืดๆ ขึ้นบาดนี้ กาแฟแน่ คอลลาเจนบ่ มีหยังอีกบัดนี้ เซรั่มบ่
ซีบัคทอน
เออ ซีบัคทอนบ่ นะครับพี่น้อง สบู่บ่บัดนี้ บ่แม่นอันหำขาวหีหอมเด้อนะ <laughs> เออ บ่นั่นของอีเต้นะ บ่แม่น <laughs> มันเป็นจั่งซั้นได๋ครับพี่น้อง เออ นะ <coughs> เออ มันจะเอาชนะเขากู้อย่างหั่นล่ะครับพี่น้อง FC เอาชนะเขากู้อย่างล่ะ
ได้แล้วก็ไม่
ว้าย บ่พอใจค่ะ ตายแล้ว อันนี้เราโลภมาก ลาภมันจะหายได้บาดนี้ <laughs> เออ โลภมากลาภหายแล้ว บัดนี้บัดสิยกสะไดบาดนี้ครับพี่น้อง FC เอารู้แล้วครับพี่น้อง FC โลภมากเข้าไป ยังบ่พอใจอีกอยู่บัดนี้ ยังบ่พอใจอีกอยู่ได๋นี่ เห็นบ่ นี่นะคะ เราไม่ได้อาฆาตแค้นค่ะ นะ นะคะ ขึ้นอยู่นะคะเนาะ ขึ้นอยู่กับกระบวนการยุติธรรมค่ะ นะ เราไม่ได้อาฆาตแค้นค่ะ นะ เราไม่ได้โกรธ เราไม่ได้เกลียดค่ะ นะ นะ โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง เพิ่นว่าอาฆาตแค้นครับ นี่นะคะ
คุณผู้อยู่อันเมืองนอก แม่นอกใส่
แม่นอกใส่ว่าจั่งใดบัดนี้
ตรวจสอบทรัพย์สินไปหาแล้ว
บ่ โอ้ บัดนี้ โอ้ นี่นะคะ
มีทรัพย์สินอะไรรายงานมา เพิ่นว่า
มีทรัพย์สินอะไรรายงานมา เพิ่นว่าโอ้ย
แจ้งมา
ตายแล้วครับพี่น้อง FC เออ มีทรัพย์สินอะไรรายงานมาบัดนี้ โอ้ย ตายแล้วบัดนี้ นี่นะคะ รถปิกอัพหมดงวดหรือยังคะ รถตู้หมดงวดหรือยังคะ รถไถหมดงวดหรือยังคะ ที่ดิน 8 ไร่ค่ะ ประเมินได้เท่าไหร่ค่ะ นะ มันพอของเราไหมคะ นะ ถ้าไม่มีจ่ายแล้วบังคับคดีเลยแหละค่ะ นะ กูจะมึงไม่มีฝาบ้านเหมือนเดิมนะ
กูจะให้มึงกลับไปอยู่ในสภาพเดิม
กูจะให้มึงกลับไปอยู่ในสภาพเดิมนะ นะ มึงไม่รอดแน่ มึงตายแน่นะ
มึงได้มากเกินไป
มึงได้มากเกินไปแล้วนะ กูเป็นผู้เสียเส้นนะ กูเป็นผู้เสียนะ ทำไมกูไม่ได้ล่ะ กูศูนย์แล้วนะ <laughs> บ่ โอ้ย ตายแล้ว จะได้ก็บอกเขาจุบเจือ นี่นะคะ หนูขอทานหน่อยค่ะนะ หนูเป็นผู้เสียเส้น หนูเป็นผู้เสียเอ็นค่ะ หนูศูนย์แล้วนะนี่นะ นะ หนูไม่พอใจค่ะ <laughs> โอ้ย ครับ เป็นเฮงมาเต็กกว่าเก่าบัดนี้ครับ พี่น้อง FC นะ <coughs> มื้อนี้ก็เขาขายของพี่น้อง FC ขายของซื้อของไปซื้อเป็น 2,000 3,000 คนครับ ซิ่งก็ซื้อบัดนี้ โอ้ย ตายแล้วบัดนี้ เห็นว่าซังคักซังแน่ครับพี่น้อง FC บัดนี้ <laughs> แม่นสิเขียวเขาก็จี้เกิบเนี่ยบ่บาดนี้ครับพี่น้องเอ้ยนะ มื้อนี้ก็มันยังบ่ยาอยู่นะครับ แซ่คือเก่าบัดนี้ครับนะ ยังบ่ยานะครับ พี่น้อง FC ไปบอกมันพุ้นนะ แทนที่มันสิอัน เขาตัดสินให้มันจังซั่นแล้วมันสิเซยอยู่บ่ แฮงหนักเข้าไปเต็กบาดนี้ พี่น้อง FC แฮงมาฝอยบาดนี้ครับ พี่น้อง FC เห็นไหมคะ เป็นยังไงคะ ไม่รอดค่ะ เห็นไหมคะ ตายแน่ มึงตายแน่ มึงไม่รอดนะ มันแค่นั้น มึงเข้าไปอยู่แค่นั้นนะ แค่เนี้ย แล้วตุ๊กตาล่ะ เอากลับคืนมาได้ไหม มันยังได้กินข้าวสามคาบสามเวลา ยังได้อาบน้ำ มันยังได้หายใจ โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ เอาดันๆ 1,500 ไลค์นะ นั่นไงครับ สิเว้าหยังครับพี่น้อง FC นะครับนะ ก็ยังสิบาปอยู่ดอกนะครับพี่น้อง FC นะ ก็รอดูรอลุ้นได้เลยนะครับเนาะ ว่าจะเป็นยังไง จะเกิดอะไรขึ้นในบัดนี้ ถ้าเบิ่งโลดนะครับเนาะ เห็นไหมล่ะ นะครับ ชนะอะไรแต่ไม่มีความสุขนะครับเนาะ
ไม่สุขแล้วไม่พอใจ
เห็นไหมล่ะ เอาความไม่พอไงครับพี่น้อง FC โลภมาก ลาภหายแล้วบัดนี้ ความไม่พอดี
ไม่รู้จักพอ
ไม่รู้จักพอ อยากได้แต่ของคนอื่น กลัวเขาได้ลื่นบัดนี้ครับพี่น้อง FC กลัวเขาได้มากกว่าตัวเอง อิจฉาริษยาก็เป็นทุกข์แหละครับบัดนี้เป็นทุกข์แหละ นอนไม่หลับแหละบัดนี้ คิดตีนไก่หน้าผากแหละบัดนี้ โอ้ย คนก็ไปสงสารมันหลายทีเนาะ คนก็ไปสงสารมันทีเนาะ ไปซื้อของไป 2,000 3,000 คนบน โอ้ย ตาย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  กูเฮ็ดอะไรเนาะบัดนี้
บ่มาซื้อให้กู
สูนแล้วบัดนี้ ขึ้นแล้วบัดนี้ ก็บ่ขึ้นไลฟ์ มันไปจ่อเบิ่งไลฟ์เขาเด้ครับพี่น้อง โอ้ย มึง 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 บัดสิว่าเนี่ยบัดนี้ ว้าว โอ้ย ครับบัดนี้มาเว้าจังซั่นจังซี่แหละบัดนี้ ยิ่งออกมาพูดให้คนสงสารมันแหล้วบัดนี้ ก็แต่ว่าเขาบ่สงสารมันบัดนี้ เขาเศร้าแล้วนะครับพี่น้อง FC บ่อยากเขามาสงสารเนี่ย เขามาปูกระเบื้องเฮือนให้แล้วครับพี่น้อง FC
นี่นะคะ กระเบื้องยังไม่ได้นะคะ
นี่นะคะ กระเบื้องยังไม่ได้ค่ะ ประตูหน้าต่างของพี่น้องของหนูก็ทำให้แล้วค่ะ นะ ใครจะเป็นเจ้าภาพค่ะนะ ไม่อยากอยู่ตรงนั้นแหละค่ะนะ เกลียดมากหลายค่ะ นะ นะ น่าจะรีบๆ เข้ามาอยู่ค่ะนะ
ชาวบ้านก็ไม่น่ารัก
ชาวบ้านก็ไม่น่ารักแล้วค่ะนะ
ครอบครัวก็ครอบครัวนรก
นะ ค่ะ ติฉินนินทาเราตลอดค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรกันเนาะ
ไปไหนมาไหนก็มีคนซอมค่ะ
แต่จะไปให้พ้นๆ ค่ะนะ ถ้าจะเอาผู้ชายมามันก็ซอมค่ะ อีกคนข้างบ้านน่ะตัวดีค่ะ มันซอมอยู่ตาเป็นมันค่ะ เพิ่นว่านะ ไม่รู้มันจะซอมอะไรกันนักหนาบัดนี้ครับพี่น้อง FC อ๋อ มาเขาซอมเพิ่นเด้ครับ เบิ่งในคนงามเนาะ โอ้ นะ ให้เขาเบิ่งหยังอะ พวกสุดตีนบ่ เขาซอมแน่เนาะ เออ นะครับ พี่น้อง FC นะ หนูไม่ชอบเลยค่ะ แบบนี้ครับ ไม่ชอบค่ะ
เราจะออกบ้านกี่โมงกี่โมง
นะ
ซอมค่ะ
ใช่ค่ะนะ ถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นค่ะ ไม่มีคนซอมค่ะ
แต่จะทำอะไรก็อิสระค่ะ
จากผู้ชายมาเซิงก็ง่ายค่ะ <laughs> โอ้ย นิทานนี่ก็ฮานะครับพี่น้อง เอาดันๆ 1,000 ไลค์นะ บ่เคยพบ บ่เคยพ้อครับ บ่เคยเห็น <laughs> โอ้ย ตาตาตายนะครับ <laughs> เออ นะ <coughs> ฮะ ว้าย จักแล้วครับ จักนอนหลับบ่หลับแล้วครับ <laughs> บ่หลับแน่นอนละ โอ้ นะ มึงขายดีจังเลยเนาะ <laughs> เออ นะ แฮงอิจฉา